มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เราไม่ทิ้งกันรอบ 2 วันที่ 9 กรกฎาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้เปิดเผยความคืบหน้าความหวังของหลายคน เรื่องของการแจกเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก 1 เดือน หรือว่าการเปิดลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรอบที่ 2ระบุว่ามาตรการดังกล่าวอยู่ในกรอบความเห็นความชอบตามมติคณะรัฐมนตรีที่อนุมัติไว้ 16 ล้านรายนะคะ โดยแบ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้ว 15.1 ล้านคน และอีก 300,000 คนเป็นผู้ที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ จากการคัดกรองแล้วนะคะ มีผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน 32,160 คน ซึ่งเป็นกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการใดๆค่ะขณะนี้นะคะ สสค.อยู่ระหว่างการพิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย และกลไกความช่วยเหลือให้ชัดเจน ก่อนส่งให้กับคณะกรรมการการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ พิจารณาใน 1 เดือนเพื่อนำไปสู่มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาต่อไปค่ะสำหรับรายละเอียดการช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นมาตรการเราไม่ทิ้งกันนะคะ 32,160 ราย จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจำนวน 3 เดือนรวมเป็น 15,000 บาทต่อคนเหมือนกับกลุ่มผู้ที่ลงทะเบียน 15.1 ล้านคนก่อนหน้านี้นะคะ เพราะว่าลักษณะแล้วก็คุณสมบัติที่แตกต่างกัน ส่วนกลุ่มผู้ที่ร้องเรียนช่วยเหลือ 2.2 ล้านรายนะคะ ผ่านกรมประชาสัมพันธ์ และศูนย์ดำรงธรรมพื้นที่จังหวัดต่างๆ และผ่านสาขาธนาคารของรัฐ ตอนนี้อยู่ระหว่างการประมวลความช่วยเหลือ โดยตรวจสอบพบว่าในจำนวนนี้กว่า 80% นะคะ เคยได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐแล้วไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ส่วนที่เหลืออีก 20% กระทรวงการคลังกำลังมองหามาตรการช่วยเหลือต่อไปค่ะ ส่วนเรื่องของการจะขยายเวลาหรือว่าเพิ่มรอบลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน เบื้องต้นจะไม่มีการเปิดโครงการใหม่หรือว่าขยายเวลา แต่ต้องประเมินสถานการณ์ก่อน ต้องดูสถานการณ์หลังปลดล็อกระยะที่ 5 หากภาพรวมสถานการณ์ไม่ดีขึ้น อาจจะพิจารณาเพิ่มเติมลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันอีกครั้งค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ